มาต่อกับการไปดูคอนน้องดรีม นี่บรรยากาศ คิดถึงมาก
เกินฝันเวอร์ ดู อะไร
ๆก่อนเริ่มคอนตื่นเต้นตื่นเต้น
ไม่คิดว่าจะได้มาคอนที่ Rotterdam เลยอ่ะแบบไม่คิดเลย ไม่ได้อยู่ใน plan เลยแล้วก็แบบว่า น้องอินจุนกลับมา
ดีใจ นี่ วี ซี อาร์ ขึ้นแล้ว คือแบบตื่นเต้นโคตรๆๆๆเพราะว่าเป็นที่แรกจริงๆที่จะได้เห็นน้องอินจุนอ่ะ อืม <coughs> ตึงตึงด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 ึง ไปฟอร์มมาไหมเอาจริงอ่ะชอบเพลง I Can Feel Anything มากแบบมันเพลงที่ดีที่สุดในการเปิดคอนเสิร์ตเลยแต่ว่าเสียดายที่แบบ รอบปารีสรอบลอนดอนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ถ่ายไว้เลยโอ้ยคุณแบบ ขลังมาก ส่วนรอบที่ไทยก็คือเผลอลบคลิปไปอย่างที่เคยลง ก็คือเสียงแบบ <laughs> มี reaction Erase from my mind เดี๋ยวเดี๋ยวดิมโชว์สี่มาได้หรือยัง แบบอยากอยากรู้ว่าจะมาเมื่อไหร่แบบไม่ต้องไม่ต้องรีบมาพูดเฉยๆจริงๆก็คือแบบว่ายังไม่มีตังค์ เนี่ยพรุ่งนี้จะเปิดร้านเป็นอยู่แล้วยังเครียดอยู่เลยเพราะว่า ยังไม่มีงานตังค์ก็ไม่มีอ่ะอืมแต่จริงๆอยากจะน้องเต้นใกล้ๆมากๆแต่บางทีมันก็ต้องแบบ เราก็ต้องหัดไอ้นี่ได้แล้ว แบบประมาณตนนิดนึงเพราะว่าเนี่ย เป็นบทเรียนเลยนะคือแบบเงินเสียเงินไปเยอะมากเพราะพอพอไปคอนน้องดีมนั่นแหละจนแบบตอนเนี้ยเดือดร้อนตัวเองไม่ค่อยมีตังค์จะใช้ นั่นแหละ แล้วก็ น้องดีมกำลังจะมาแล้วใช่ไหม โอ้ยเหมือนได้กลับไปเข้าไปอยู่ในคอนใหม่ เอาจริงไม่เคยมานั่งดูคลิปอันนี้อย่างนี้เลยนะ จะชอบมานั่งตัดแค่แบบว่าเป็นแบบส่วนๆที่ลงในไอจีนั่นแหละก็คือดูเท่าที่ทุกคนเห็นในไอจีเพราะว่าชอบดูจากในไอจี ไม่ได้ละเดี๋ยวอาจจะคืนนี้ ค่อยไปย้อนดูคอนน้องดี ดีนะที่ถ่ายไว้แบบเกือบทั้งคอน พี่เศร้า แล้วคือแบบดีมาก สาเหตุที่อยากเป็นแอร์สาวส่วนหนึ่งเลยนะเพราะว่าอยากไปตามดูคอนอย่างเงี้ยนั่นแหละ ซึ่งแบบรู้จักพี่พี่หลายคนที่เขาเป็นแอร์อะแล้วแบบว่าชีวิตเขาง่ายขึ้นกับการเป็นติ่งเพราะว่าได้บินไปบินมาแบบ เหมือนอยากไปติ่งก็ขอ route บินไปที่นั่นอะไรทำนองเนี้ยคือไม่รู้ว่าพอทำงานจริงๆมันจะของง่ายขนาดนั้นหรือเปล่าแต่ว่าเออมันก็ดูมีโอกาสสูงที่แบบอย่างน้อยก็ได้ไปบัตรถูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันเป็นเออนั่นแหละอาชีพตลาดตอแหลที่ได้ตังค์เยอะ ก็เลยอยากเป็น นี่นี่คือนี่ก็คือถ่ายยาวเกิน อุ้ย พี่มาร์คหล่อมาก หลังจากงานโปโลก็คือข้างขายเขามากเลยอ่ะ แต่ว่าจริงๆคือเมนแจมินเมนพี่แจมิน เรายอมรับเลยว่าทุกคอนที่ไปของยุโรปอ่ะไม่ได้โฟกัสที่แจมินแล้วไม่เคยแบบ แบบก็โฟกัสตอนคอนลอนดอนเขาก็รู้สึกว่าทุกคอนแบบพยายามตามแบบพี่มาร์ค พอคอนที่ลอนดอนปุ๊บก็เลยไปอยู่เป็นพี่แจมินบ้าง แต่ว่าก็คือแอบเสียดายที่แบบโอ๊ยเพราะว่าแต่ละวันอ่ะเราก็จะทำผมแต่งตัวไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเออบางทีแบบว่า เออในคอนนี้พี่มาร์คเด่นที่สุดแบบบางคอนนี้อ่ะน้องจีซองโดดที่สุดน้องเลิศเด่นเด่นที่สุดอะไรอย่างเงี้ยว่ามันจะเป็น feeling อะนะทุกคน get ปะ นี่ก็รู้สึกว่าเวลาอยู่ในคอนอะอยากแยกร่างย้ายร่างได้ที่แบบ แตกหน่ออะเราจะได้ไปอยู่ทุกมุมในคอนเสิร์ต ได้ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะกดออกไปบรรยายอันต่อไปละใครใครจะดูก็ดูต่อกันแล้วกันนะคะแล้วก็รอไปตอนที่เราบรรยายถึงหน้าๆด้วย ดูคอนกันไป คือว่าก็อยากให้ดูคอนนะแต่ว่าทริปนี้จะเน้นแบบว่าบรรยงบรรยายชีวิตเที่ยวในติ่งแล้วกัน แต่ก็จะลงคอนไว้ลงไม่เต็มลงไม่เต็ม มันจะกิน memory เกินไปนะ เออ พูดอยู่นั่นทุกคนก็คงอยากฟังเพลงไปแหละ
Right there, you ready?
빨갛게 번져 내가 빨갛게 선장 타올라 flag 눈뜨듯이 좀 좀 make it rain 더 끝까지 차올라 swag 나를 따라 파도가 치는 거잘 봐 도시 움직이는 거 도시를 삼켜 디스코 회담 당했어 너.
Let's go!
Three, two, one, we about to crash. Mayday, S O S, Mayday, S O S, Mayday, S O S. Three, two, one, we about to blast. 오늘 내 키고 끝까지.
Three, two, one, crash to you. Say what? Three, two, one, we about to blast.
Even if it hurts me 시들어버린 눈빛 아무 생각 없이도 쓸리듯이 살아가는 건 네 자신에게 모두가 또 나를 깊은 후회인 걸. We so young, we so freaky. 우리들은 틀에 갇힌 채 진짜를 잃지. We be screaming go, go, go. We be screaming go, go, go. 바람은 그들의 불태는 열정이 완벽히 미쳐가. We be screaming go, go, go. We be screaming go, go, go. No way. 어제 괜히 선택이면 누가도 네가 책임져야지. 그런 자신은 없어서 I do 뒤에 숨어서 사는 걸.
Rotterdam, how you feeling tonight? Thank you guys so much for coming out to see us today. 우선 우리 다 같이 인사를 먼저 드려볼까요?
We zullen eerst even begroeten.
예, Cheer 드림 인사드리겠습니다. 하나, 둘, 셋. So are you N C T? I'm your N C T Dream. Okay, welcome to the twenty twenty-four N C T Dream World Tour, the Dream Show three, Dream Escape in Rotterdam.
Ik zal eerst beginnen met voorstellen.
Hello, Rotterdam. My name is Mark. It is so exciting to see you all today. Thank you so much for coming out. Is everybody ready to have an amazing night tonight? Um, we got a lot to talk about and we got a lot to show. But uh, for now, let's just have fun, everybody. You ready? Thank you.
Hello, everybody. I'm Mark. We're finally here. 진짜 너무 친구들과 함께 콘서트를 하고 싶었는데 드디어 하게 되어서 너무 기분 좋고 너무 감동이에요.
Ik kijk al heel erg lang uit naar jullie, naar Sisley, om samen naar de concert te komen. En ik ben blij hier te zijn.
Thanksgiving. 오늘도 진짜 끝까지 즐기다가 가셨으면 좋겠습니다.
Ik hoop jullie dat tot het einde veel plezier hebben vandaag.
โอ้เขาบอกว่าดีใจที่มาเห็นทุกคนวันนี้
감사합니다.
Dank u wel.
Hello, my name is Zeno. Wow. 저희가 네덜란드는 처음 방문을 하는데요.
Het is onze eerste keer in Nederland.
어, 오늘 분위기 굉장히 뜨거운데요?
De sfeer is heel warm.
이 분위기 끝날 때까지 계속 유지할 수 있죠?
Kan deze energie tot het einde, kunnen jullie dat?
Are you guys ready? All right, let's go.
Oh. 아, Hello, my name is Jennie. Good to see you. 네, 오늘 이렇게 진짜 저희의 첫 번째 로테르담 콘서트인데요.
Het is onze eerste keer concert in, hier in Rotterdam.
บอกว่าเป็นครั้งแรกที่มาที่รอตเตอร์ดัม
역시나 여러분은 오늘도 이쁘네요.
Jullie zijn zoals altijd vandaag weer mooi.
เขาบอกว่าทุกอย่างที่นี่สวยมาก
그러니까 오늘 저는 되게 여러분들의 엄청나게 뜨거운 에너지를 약간 많이 되게 좋은 기억을 가지고 있거든요.
Ik heb uh, goede herinneringen aan jullie, aan de warme uh, energie.
음.
เพราะว่าเขาพร้อมแบบมี energy สุดๆวันนี้เลยที่มาเจอทุกคน
그러니까 오 늘 저 기대해도 되나요?
Kan ik uh, vandaag wat verwachtingen hebben?
기대하겠습니다.
Ja, ik kijk er naar uit.
자, 그러면 한번 가보시죠. Let's go!
Laten we van start gaan.
One more time. 한 걸음에
보고
Are you guys having fun? Second floor, third floor, you guys having fun? 아, 진짜 분위기가 너무 좋은데요.
Energie is heel heet hier.
네.
ไม่อยากกลับ ขออยู่ต่อได้ไหม เขาดีเนาะ
อยากกลับไป เออ นั่นแหละก็ประมาณนี้ คือทุกอย่างก็ส่วนใหญ่ก็ลงใน ไอ จี ไปหมดแล้ว ทุกคนก็ไปตามดูในไฮไลท์นะ ยังเก็บไว้อยู่ ใช่ อันนี้ก็แบบชมเมืองอ่ะแต่ว่าไปทั่วจริงๆ แบบเดินไปนู่นไปนี่ อันนี้ไม่รู้วันไหนอ่ะ อาจจะของอีกวันหนึ่งแล้วหรือเปล่า เออมาถ่ายไปเรื่อยเนี่ย เป็นจุดที่แบบ ถ่ายไป สภาพแย่มากอ่ะ อันนี้คือน้องเฟรมที่ไปด้วยกัน เอามาลงได้ไหมนะ ไม่ได้ขอร้องเลย แต่ไม่เป็นไรแบบคลิปคงไม่ดังอยู่แหละ นี่แบบไวบ์ดื้อน่ารักเลย
จากอีประเทศเนเธอร์แลนด์เขาไม่ใช้มอเตอร์ไซค์หรอกนะคะเขาใช้จักรยานปั่นกันทั่วเมือง
เออ เป็นเมืองที่ชอบมากความใช้จักรยานปั่น
นี่ อย่างเอาอ่ะ
แบบ รู้สึกอยากทำงานอาชีพเป็นแกร็บที่นั่นเลยอะ
ว้ายมีโห บริการถึงที่
ชอบปั่นจักรยาน อะไรเราอ๋อ อันนี้คือวันที่สองก็คือเริ่มไปตามรอยน้องดีม คือไม่รู้ว่าน้องดีมยังอยู่ใน rotterdam หรือเปล่า แต่ว่าไปตามรอยถ่ายรูปเพราะว่าเออน้องอินจูนลงรูปว่านี่ไปถ่ายแถวนี้ นี่ก็เลยไปหาจุดถ่ายที่เหมือนน้องอินจุน ซึ่งก็ลงในไอจีไปแล้วเหมือนกัน
นั่นแหละ
นี่ น้องน่ารักมากแบบถ่ายให้แบบว่าไม่ไม่บ่นเลยอะ
ทุกคนเห็นฉันไหม นี่ ฮาย
บ่นอะไรได้ปะบ่นตัวเองนั่นแหละแบบรู้สึกตัวเองพูดไม่ชัดอะเหมือนลิ้นไก่สั้น
เรามีน้ำ ขึ้นมาจากข้างบนลานจอดรถ
คือทุกคนอาจจะฟังแล้วรำคาญนะแต่ว่ากำลังพยายามฝึกอยู่ที่จะพูดให้รู้เรื่อง
มีกลุ่มลูกเห็บ ลม มันไปตามลมแล้วเนี่ย
สรุปก็คือไม่ได้พัฒนาขึ้นเลย
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> เอ๊ะลองแฟนดูดิมันดุกดิกอะ แล้วพี่ยังไม่ทำอะไรเลยเว้ย ใช่
ตามลม
เขามีคนตรวจด้วย
คืออะไรนะพูดไปเรื่อย <laughs> นี่ แล้วก็นั่งกลับไปที่พัก อืมฟินอะรู้สึกอยากอยู่เนเธอร์แลนด์ที่สุดเลยนะ จากหลายประเทศที่ไปอะ เออเป็นประเทศที่รู้สึกถ้าอยู่ในประเทศเนี่ยเราจะไม่ toxic อะอะไรทำนองเนี้ย คือเนี่ยชอบปารีสแต่ว่าก็รู้สึกว่าเป็นประเทศที่ผู้คนอาจจะอยู่แล้ว toxic get ป่ะมันมีโจรปล้นมีอะไรอย่างเงี้ยมันจะระแวงหรือแม้แต่อังกฤษอยู่ในลอนดอนอะก็มีอาชญากรรมมาปล้นเยอะแต่ประเทศเนี้ยเป็นประเทศที่ รู้สึกว่าเหมือนประเทศไทยที่เราวางของไว้มันก็ไม่หายอะไรอย่างเงี้ยมันอันนี้เป็นความรู้สึกที่มีต่อเนเธอร์แลนด์
ถึงละ
แล้วมันแบบสะอาดอะ lively ทุกอย่างเลยอะมันดี นี่ก็กลับไปเดินห้างใน market อีกแล้ว ก็คือเสื้อนะปกเลิกขึ้นไม่รู้ตัวเลยถ่ายรูปมาทุกรูปก็คือเนี่ยแหละจบแล้วทุกคน ก็คลิปหน้าไป อัมสเตอร์ดัมกันต่อ